เสียงฝนตกกระทบหน้าต่างเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในห้องเช่าเล็กๆ ที่มีเพียงแสงไฟสีส้มสลัวจากเสาไฟฟ้าข้างทางส่องลอดเข้ามา มีหญิงสาวนั่งเงียบอยู่ริมเตียงเก่าๆ ที่มีรอยขาดและกลิ่นอับ เธอเหม่อมองออกไปยังนอกหน้าต่าง มองเห็นเพียงความว่างเปล่าในยามค่ำคืนที่เงียบเหงา วันนี้ก็เหมือนเดิม เธอพึมพำกับตัวเองพลางถอนหายใจ ปานตะวัน หญิงสาววัย20ปลายๆที่เคยมีความฝัน เคยมีชีวิตที่สดใส แต่วันนี้เธอเหลือเพียงร่างกายที่ถูกซื้อขายในซอยมืดของเมืองใหญ่ ที่ซึ่งไม่มีใครจดจำ ไม่มีใครแยแสว่าเธอคือใคร มาจากไหน และมีเรื่องราวอะไรในชีวิต เธอไม่ได้อยากเป็นโสเภณี แต่โชคชะตาบีบบังคับให้เธอต้องเลือกเดินเข้ามาในวังวนนี้ ตั้งแต่วันที่เธอถูกขายให้ซ่องแห่งหนึ่ง โดยคนที่เธอเรียกว่า แม่ อย่าโทษแม่นะลูก ถ้าไม่ทำแบบนี้ เราก็อยู่กันไม่ได้ คำพูดนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของเธอ เธอหนีออกมาได้ แต่หนีไปไหนก็หนีไม่พ้น เพราะตราบาปนั้นติดตัวเธอไปตลอด ไม่ว่าเธอจะพยายามเริ่มต้นใหม่กี่ครั้ง สังคมก็ยังตัดสินเธอจากอดีตของเธอ คืนแล้วคืนเล่า เธอเดินอยู่ริมถนน แต่งหน้าหนาๆ เพื่อซ่อนร่องรอยความเหนื่อยล้า ใส่เสื้อผ้าเปิดเผย เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ภายในใจนั้นกลับเต็มไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีวันหาย แต่คืนนี้ไม่เหมือนทุกคืน ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับห้องหลังจากค่ำคืนอันเหนื่อยล้า เสียงเล็กๆดังขึ้นมาจากถังขยะ พี่สาว เธอหันไปมอง เด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดเปื้อนฝุ่นนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ในมุมมืด ดวงตาของเด็กคนนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หนูมาทำอะไรตรงนี้ ดึกแล้วนะ ปานตะวันถาม เสียงอ่อนโยนกว่าที่เธอคิด หนูหิว หัวใจของปานตะวันกระตุกวูบ เพราะเธอเคยเป็นเด็กคนนี้มาก่อน เด็กที่ไม่มีใครต้องการ ถูกทอดทิ้ง และไม่มีใครจดจำ เธอถอดเสื้อคลุมเก่าๆของตัวเองออก แล้วค่อยๆห่อตัวเด็กหญิงไว้ ไปกับพี่นะ และนั่นคือคืนแรกในรอบ10 ปีที่เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เสียงฝนยังคงกระทบหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะขาดๆหายๆ ปานตะวันจูงมือเด็กหญิงตัวน้อยกลับมาที่ห้องเช่าของเธอ หญิงสาวหยิบผ้าแห้งที่มีอยู่น้อยนิดออกมาเช็ดตัวให้กับเด็ก ก่อนจะค้นหาเศษขนมปังและนมกล่องที่เหลืออยู่เพียงนิดเดียว กินก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะหาข้าวให้ เธอพูดเบาๆ ขณะมองที่เด็กหญิงที่กำลังกินอย่างหิวโหย หนูชื่ออะไร เด็กหญิงชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงแผ่ว มิ้ม มิ้ม แล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ตรงนั้นล่ะ ดวงตากลมโตของมิ้มมีแววไหววูบ ความเศร้าโฉยฉายออกมา ก่อนที่เธอจะพึมพำออกมาเบาๆ แม่บอกให้หนูรอ แต่แม่ไม่กลับมา ปานตะวันรู้สึกจุกในอก เธอไม่รู้ว่าเด็กหญิงคนนี้ถูกทอดทิ้ง หรือว่าแม่ของมิ้มประสบชะตากรรมอะไร แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่ามิ้มเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องเอาชีวิตรอดตามลำพัง ปานตะวันลูบหัวเด็กหญิงเบาๆ คืนนี้นอนก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหาทางกัน รุ่งเช้า แสงแดดส่องผ่านม่านเก่าๆขาดรุ่งรินของห้องเช่า ปานตะวันมองดูมิ้มที่ยังนอนหดตัวอยู่ข้างๆอย่างน่าสงสาร เธอรู้ดีว่าการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะโดยเมื่อเธอเองก็แทบจะเอาตัวเองไม่รอด แต่เธอไม่สามารถปล่อยให้เด็กคนนี้เผชิญโชคชะตาที่โหดร้ายเพียงลำพัง ปานตะวันออกไปข้างนอกแต่เช้าตรู่ เธอเดินไปที่ร้านขายอาหารเล็กๆ แถวชุมชนแออัด ซึ่งเป็นที่เดียวที่เธอพอจะหางานทำได้ เจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคน ชื่อป้าแดง ผู้ที่รู้จักเธอในฐานะผู้หญิงคนนั้น ป้าแดง หนูขอทำงานที่นี่ได้ไหม ปานตะวันเอ่ยเสียงเบา ในขณะที่สายตาของหญิงชราจ้องมองเธอด้วยแววตาสงสัย แล้วแกจะเลิกอาชีพเก่าหรือยัง ป้าแดงถามตรงๆ ปานตะวันเม้มปากแน่น ก่อนจะพยักหน้า ค่ะ แกแน่ใจเหรอว่าโลกข้างนอกมันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ คำพูดของป้าแดงแทงลึกลงไปในใจของเธอ เธอรู้ดีว่าโลกใบนี้ไม่เคยปราณีใคร โดยเฉพาะกับคนอย่างเธอ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ทำเพื่อตัวเธอเองคนเดียว ถ้าไม่เริ่มวันนี้ หนูอาจจะไม่มีโอกาสออกไปจากวังวนนี้ค่ะ ป้าแดงมองหน้าเธออยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอาเถอะ แกมาช่วยฉันล้างจานหลังร้าน ปานตะวันยิ้มบางๆ แม้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่มันคือก้าวแรกของเธอ ก้าวแรกของการเดินออกจากโลกที่เคยจองจำเธอไว้ คืนนั้น เธอกลับมาพร้อมกับข้าวห่อหนึ่งสำหรับมิ้ม และเศษเงินเล็กน้อยที่ได้จากการล้างจาน เด็กหญิงกินอย่างเอร็ดอร่อย ขณะที่ปานตะวันมองดูเธอด้วยแววตาอ่อนโยน พี่ตะวัน หืม พี่จะทิ้งมิ้มไหม คำถามนั้นทำให้เธอสะอึก เธอไม่เคยคิดที่จะเป็นแม่ใคร ไม่เคยคิดว่าจะต้องดูแลชีวิตของใครอีก แต่คืนนี้เธอรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน เธอจะไม่มีวันทอดทิ้งเด็กคนนี้ ไม่ทิ้งหรอก พี่สัญญา และนี่คือคำสัญญาแรก ที่เธอได้มอบให้กับใครสักคนจากใจจริง ในฐานะคนที่ต้องการเป็นมนุษย์อีกครั้ง 1 เดือนต่อมา เสียงตะหลิวกระทบกระทะดังเป็นจังหวะในห้องครัวหลังร้านเล็กๆ ปานตะวันขยับมืออย่างคล่องแคล่ว ล้างจาน หั่นผัก ช่วยจัดอาหาร แม้ว่าเธอจะยังไม่ได้เป็นพนักงานเต็มตัว แต่ป้าแดงก็เริ่มไว้ใจให้เธอทำงานที่มากกว่าการล้างจาน ตะวัน วันนี้แกไปซื้อไข่ที่ตลาดให้หน่อย เอาเงินนี่ไป ป้าแดงยื่นธนบัตรใบร้อยให้ ค่ะป้า เธอรับเงินมาก่อนจะเดินออกจากร้าน ขณะที่มุ่งหน้าไปตลาด หัวใจของเธอรู้สึกมั่นคงขึ้นกว่าทุกวัน อย่างน้อยชีวิตของเธอก็เริ่มเข้าที่ แม้เงินที่ได้มานั้นจะไม่มาก แต่ก็พอให้เธอและมิ้มมีข้าวกินทุกวัน เธอไม่ต้องออกไปยืนอยู่ข้างถนน ไม่ต้องแต่งหน้าหนาๆเพื่อซ่อนความเหนื่อยล้า ไม่ต้องถูกใครซื้ออีกต่อไป แต่โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับเธอเสมอไป ปานตะวัน เสียงเรียกที่ทำให้เธอชะงัก ใบหน้าของเธอซีดเผือดเมื่อเห็นร่างผู้ชายร่างใหญ่ในเสื้อเชิ้ตสีดำเดินเข้ามาหา เขาคือไอ้เสี่ยหมง เจ้าของซ่องที่เธอเคยหนีออกมา หายหัวไปไหนมาวะ ฉันอุตส่าห์ตามหาแกตั้งนาน คิดจะหนีเหรอ เสี่ยหมงกระชากแขนเธอเต็มแรง ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่ได้ทำงานนั้นอีกแล้ว เธอพยายามสะบัดมือออก เสี่ยหมงหัวเราะเยาะ คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกเหรอ หนี้เก่าของแกยังไม่หมดนะ อย่าคิดว่าอยู่ที่นี่และฉันจะหาแกไม่เจอ ปานตะวันตัวสั่น เธอรู้ดีว่าคนอย่างเสี่ยหมงไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ ฉันจะหาทางใช้คืนเอง แต่อย่ามายุ่งกับฉันอีกได้ไหม ใช้คืน โถ่เอ๊ย เงินที่แกเป็นหนี้ฉันมันมากกว่าที่แกจะล้างจานไปทั้งชีวิตซะอีก เสี่ยหมงจ้องมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ถ้าแกไม่อยากกลับไปทำงานกับฉัน ก็หาเงินมาใช้ภายในเดือนหนึ่ง ไม่งั้น ฉันจะมาเอาคืนพร้อมดอกเบี้ย ปานตะวันตัวแข็งทื่อ เธอไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อนในชีวิต1 เดือน เงินก้อนโต จะให้เธอไปหามาจากที่ไหน คืนนั้น เธอกลับมาที่ห้องเช่าอย่างหมดเรี่ยวแรง มิ้มที่นั่งพับเสื้อผ้าอยู่ เงยหน้าขึ้นมามอง ก่อนจะเดินเข้ามากอดเธอ พี่ตะวัน เป็นอะไรเหรอ เธอกลืนน้ำตาลงคอฝืดๆ ก่อนจะฝืนยิ้ม เปล่าหรอก พี่แค่เหนื่อยนิดหน่อย มิ้มพยักหน้า ก่อนจะยังไม่ปล่อยมือจากเธอ พี่ตะวัน หนูอยากช่วยพี่บ้าง หญิงสาวยิ้มบางๆ แค่หนูอยู่กับพี่ พี่ก็มีกำลังใจแล้ว เธอพูดแบบนั้น แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัว เธอจะทำยังไงดี จะกลับไปทำอาชีพเดิมเพื่อหาเงินใช้หนี้ หรือจะหาทางสู้ต่อโดยไม่ยอมแพ้ คืนนี้เป็นอีกหนึ่งคืนที่เธอนอนไม่หลับ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ปานตะวันเดินไปตามถนนด้วยความกังวล เธอพยายามหาทางออกทุกวิถีทาง ทั้งหางานพิเศษ ทั้งยืมเงินจากคนที่พอรู้จัก แต่ไม่มีใครพร้อมจะช่วยเธอเลย ขณะที่เธอกำลังจะหมดหวัง สายตาของเธอเหลือบไปเห็นป้ายรับสมัครงานของร้านกาแฟแห่งหนึ่ง พนักงานชงกาแฟไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ หัวใจของเธอเต้นแรง ถ้าฉันเริ่มใหม่จริงๆล่ะ เธอกลั้นใจเดินเข้าไปข้างใน เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน ชื่อพี่วัด เขามองเธอจากหัวจรดเท้า มีประสบการณ์ไหม ไม่มีค่ะ แต่ฉันพร้อมจะเรียน พี่วัดเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามต่อ เคยทำงานอะไรมาก่อน ปานตะวันเม้มปากแน่น เธอรู้ว่าหากพูดความจริง โอกาสของเธออาจจะหมดลงตรงนี้ แต่เธอไม่อยากโกหก ฉันเคยทำงานกลางคืนมาก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ฉันอยากเริ่มต้นใหม่ พี่วัดเงียบไปก่อน ก่อนจะพยักหน้า พรุ่งนี้มาลองงาน ตะวันแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง จริงเหรอคะ ฉันไม่ได้สนใจอดีตของใครหรอก สนแค่ว่าปัจจุบัน เธอจะตั้งใจทำงานแค่ไหน น้ำตาของเธอเอ่อขึ้นมาทันที นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวของเธอ โอกาสที่จะทำให้เธอได้หลุดพ้นจากอดีตจริงๆ แต่หนึ่งเดือนของเสี่ยม้งก็ใกล้เข้ามาทุกที เธอจะหาเงินก้อนโตได้ทันเวลาหรือไม่ เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้นในตอนเช้าตรู่ กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคลุ้งไปทั่วร้าน ปานตะวันยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยหัวใจที่เต้นแรง นี่เป็นวันแรกของเธอในการลองงาน พี่วัดยืนอยู่ข้างๆ พร้อมสอนเธอ ก่อนจะชงกาแฟ เธอต้องเรียนรู้พื้นฐานก่อน มาดูนี่ เขาหยิบแก้วกาแฟขึ้นมา สาธิตการเทนมในเอสเปรสโซ่อย่างชำนาญ ปานตะวันพยายามจดจำทุกขั้นตอน เธออาจจะไม่มีประสบการณ์ แต่เธอเป็นคนเรียนรู้ไว หลังจากลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง ในที่สุดเธอก็ชงลาเต้ได้แก้วแรก แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ แต่พี่วัดกลับพยักหน้า ไม่เลว พยายามต่อไปแล้วกัน เธอยิ้มบางๆ นี่อาจเป็นครั้งแรกที่มีใครให้โอกาสเธออย่างจริงจัง1 สัปดาห์ผ่านไป ปานตะวันเริ่มคล่องขึ้นกับงานร้านกาแฟ เธอเรียนรู้วิธีรับออเดอร์ เสิร์ฟลูกค้า และชงเครื่องดื่ม เธอรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง แม้ว่าเงินที่ได้มาไม่มาก แต่ก็เพียงพอสำหรับเธอกับมิ้ม ทุกคืนที่กลับบ้าน มิ้มมักจะรอเธออยู่พร้อมรอยยิ้ม เด็กหญิงตัวน้อยช่วยกวาดห้อง ช่วยพับผ้าด้วยความตั้งใจ พี่ตะวันเก่งจังเลย มิ้มพูดขณะที่กินข้าวมื้อดึก พี่ต้องเก่งอยู่แล้วสิ เพราะพี่ต้องดูแลมิ้มไง ปานตะวันลูบหัวเด็กหญิงเบาๆ มิ้มยิ้มกว้าง หนูอยากเป็นเหมือนพี่ ปานตะวันสะอึก คำพูดนั้นทำให้เธอรู้ว่าเธอต้องเข้มแข็งต่อไป ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อดูแลเด็กตัวเล็กๆคนนี้ ที่เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเขาไป แต่ทุกครั้งที่เธอนั่งลงทบทวนเงินก้อนโตที่ต้องใช้คืนเสี่ยหมง หัวใจของเธอก็หนักอึ้ง เหลือเวลาเพียงอีก2 สัปดาห์ ปานตะวันพยายามเก็บเงินทุกๆบาททุกๆสตางค์ แต่ไม่ว่าจะแบ่งเงินยังไง มันก็ยังขาดอยู่อีกมาก เธอเริ่มกระวนกระวาย ไหวไหม เสียงพี่วัดดังขึ้น คะ เธอหันกลับไปมองเขาอย่างตกใจ ช่วงนี้ดูเครียดๆนะ ฉันเห็น ปานตะวันลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเล่า ฉันเป็นหนี้อยู่ค่ะ แล้วเขาให้เวลาฉันอีก2 อาทิตย์ ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินก้อนนั้นจากที่ไหน พี่วัดเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจ ถ้างั้นลองไปช่วยงานร้านเบเกอรี่ของเพื่อนฉันไหม เขากำลังหาคนช่วยช่วงเช้า ปานตะวันเบิกตากว้าง จริงเหรอคะ เออ ฉันเห็นเธอขยัน เลยอยากให้โอกาส น้ำตาของเธอเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่เคยคิดว่าจะมีคนที่ใจดีแบบนี้อยู่บนโลก ขอบคุณค่ะพี่วัด ขอบคุณจริงๆ แต่ในขณะที่เธอกำลังสู้สุดชีวิต อดีตก็ยังตามหลอกหลอนเธอ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินกลับห้องเช่า มีเงาทะมึนยืนอยู่ตรงหน้าเธอที่มุมซอยถนน ไอ้เก่ง ลูกน้องของเสี่ยหมง ปานตะวัน คิดว่าแกจะหนีพ้นเหรอ เธอชะงัก หัวใจเต้นแรง ฉันจะใช้หนี้ ให้เวลาฉันอีกนิดเดียว ไอ้เก่งหัวเราะเยาะ เสี่ยหมงไม่รอแล้วโว้ย ถ้าแกไม่มีเงินจ่าย ก็กลับไปทำงานที่เดิมซะดีๆ เธอส่ายหน้า ไม่มีทาง ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็รีบหาเงินมาใช้ให้ครบ ไม่งั้นไม่ใช่แค่แกที่เดือดร้อน ดวงตาของตะวันเบิกกว้างทันที แกหมายความว่ายังไง ไอ้เก่งกระตุกยิ้ม ก่อนจะพูดเสียงเย็นชา ก็หมายความว่าเด็กที่อยู่กับแกก็อาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนกัน เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบทันที อย่ายุ่งกับมิ้มนะ งั้นก็รีบหาเงินมาซะ ก่อนที่อะไรมันจะสายเกินไป พูดจบ ไอ้เก่งก็เดินจากไป ทิ้งให้ปานตะวันตัวสั่นอยู่เพียงลำพัง เธอจะทำยังไงดี เธอจะกลับไปทำงานที่เธอสาบานว่าจะไม่ทำอีก หรือจะหาเงินก้อนนั้นให้ทัน ก่อนที่มิ้มจะตกอยู่ในอันตราย คืนนี้เธอไม่มีทางนอนหลับลงแน่ๆ ปานตะวันไม่มีเวลามากพอที่จะลังเล เธอทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม เช้าทำงานร้านเบเกอรี่ กลางวันทำงานร้านกาแฟ ตกดึกก็แอบมารับงานทำความสะอาดโรงแรมเล็กๆ ร่างกายของเธอเหนื่อยแทบขาดใจ แต่นั่นไม่สำคัญเมื่อเธอเห็นมิ้มยังสดใสอยู่ทุกวัน เงินที่เธอหามาได้ถูกเก็บไว้อย่างระมัดระวัง แต่ถึงแม้เธอจะพยายามมากแค่ไหน ก็ยังขาดอยู่อีกมาก พี่วัด ฉันขอยืมเงินพี่ก่อนได้ไหม เธอเอ่ยถามในเย็นวันหนึ่ง พี่วัดมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก บอกฉันมาตรงๆสิ ว่าเธอเป็นหนี้ใคร ปานตะวันเม้มปากแน่น น้ำตาคลอเบ้า ฉันเคยอยู่ในซ่อง เสี่ยหมงมันไม่ปล่อยฉันไปง่ายๆ มันให้เวลาฉันแค่1 เดือน แล้วตอนนี้ฉันยังหาเงินไม่ครบ พี่วัดถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเธอจะไปจ่ายหนี้มันไหวเหรอ แล้วมันจะปล่อยเธอไปจริงๆเหรอ เธอชะงัก ใช่สิ ต่อให้เธอจะจ่ายเงินก้อนนี้ไป ก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าเสี่ยหมงจะไม่กลับมาหาเธออีก แล้วเธอจะทำยังไงต่อ ปานตะวันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกัดฟันตอบ ฉันจะไม่ยอมแพ้ คืนสุดท้ายก่อนถึงกำหนดเส้นตาย เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีไม่ขาดสาย ปานตะวันนั่งอยู่บนเตียงข้างๆมิ้มที่หลับไปแล้ว ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่กล่องเงินเก็บที่เธอพยายามสะสมมาตลอด1 เดือน มันยังไม่พอ เธอขยุ้มมือแน่น หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสับสน หรือฉันต้องกลับไปทำอาชีพเดิม เธอสะบัดหัวแรงๆ ไม่ เธอให้สัญญากับตัวเองแล้วว่าจะไม่เดินกลับไปทางนั้นอีก แต่เธอไม่มีเงินที่จะไปให้เสี่ยหมง มิ้มอาจจะไม่ปลอดภัย พระเจ้าได้โปรดช่วยฉันด้วย เธอพึมพำน้ำตาไหลอาบแก้ม วันรุ่งขึ้น ปานตะวันเดินไปยังโกดังร้างท้ายซอย ที่นั่น เสี่ยหมงยืนรอเธออยู่ พร้อมกับลูกน้องอีกสองคน เอาล่ะ ไหนล่ะเงิน เขากอดอกถามเสียงเย็นชา เธอกัดฟันยื่นถุงเงินให้ ฉันหาได้แค่นี้ ที่เหลือให้ฉันผ่อนต่อได้ไหม เสี่ยหมงเปิดถุงเงินแล้วหัวเราะ แกคิดว่าฉันเป็นธนาคารหรือไง ไม่ครบก็คือไม่ครบ ฉันจะหามาให้แน่ๆ ขอเวลาอีกหน่อย ฝ่ามือหนักๆฟาดลงที่แก้มของเธออย่างแรงจนเธอล้มลงพื้น อย่ามาต่อรองกับฉัน เสี่ยหมงตะคอก ในเมื่อแกไม่มีเงินมาคืนครบ แกก็กลับไปทำงานที่เดิมซะดีๆ ปานตะวันตัวสั่น เธอรู้ว่าเธอสู้แรงเขาไม่ได้ แต่เธอไม่มีวันยอม ฉันไม่กลับไป งั้นก็ไม่ต้องอยู่ เสี่ยหมงชักปืนออกมาเล็งใส่เธอ เธอเบิกตากว้าง หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ปัง เสียงปืนดังขึ้น แต่ไม่ใช่จากเสี่ยหมง เสียงปืนดังมาจากข้างหลัง เสี่ยหมงล้มไปกับพื้น เลือดไหลออกจากขาอย่างรวดเร็ว ปานตะวันหันควับไปมอง พี่วัดยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับปืนในมือ และเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งที่กรูกันเข้ามาควบคุมเสี่ยหมงและลูกน้องของมัน เธอคิดจริงๆหรอว่าฉันจะปล่อยให้เธอโดนมันเล่นงาน พี่วัดเอ่ยเสียงเรียบ ปานตะวันตัวสั่น น้ำตาไหลไม่รู้ตัว เสี่ยหมงพยายามขัดขืนแต่โดนตำรวจจับกดไว้กับพื้น ปานตะวันมองภาพตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อว่าเธอจะหลุดพ้นแล้วจริงๆ1 ปีต่อมา เสียงเครื่องบดกาแฟดังขึ้นในร้านเป็นจังหวะเหมือนเดิม แต่คราวนี้ปานตะวันเป็นบาริสต้าตัวจริงของร้าน ไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานอีกต่อไป ลาเต้แก้วหนึ่งครับ ลูกค้าประจำเอ่ย ได้เลยค่ะ เธอยิ้ม และตอบกลับอย่างคล่องแคล่ว ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปแล้ว เธอไม่ต้องกลัวอดีตจะตามหลอกหลอนเธออีกต่อไป มิมก็ได้เข้าโรงเรียนอย่างปกติ เธอมีงาน มีบ้านที่ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุด เธอได้เป็นเธออย่างแท้จริง